นั่งนั่งนั่งอ่าไม่รอเลยพี่ โอ้ ไปเจอกัน กระเป๋าก่อนพี่โอ้โหไม่รอผมเลย แหมเล่นมุก
ไหนให้นุ่นเดิน
โอเคครับเจอกันครับ
นุ่นเดินคอแคน
ไปแล้วตากล้องกู
อ้าว
หลังจากที่เมื่อวานนะเราเขาเรียกว่ามาพักนะครับก็มาถึงก็ช่วงประมาณช่วงเย็นๆเนาะถ่ายหลายมุมเลยนะครับพระอาทิตย์ตกมั่งนะฮะแล้วก็นั่งกินหมูกระทะหมูกระทะนี่แบบนั่งกินตอนกลางคืนนะแล้วก็บรรยากาศแบบออกเย็นๆหนาวนิดนึงนะครับเรา
บรรยากาศดี
ใช่เราล่อไปกี่ชุดฮะ
สองชุด
สองชุด
แล้วก็สั่งกับข้าวอย่างอื่น
เออคือที่นี่เขามีร้านอาหารด้วยเรียกได้ว่านะครับครบครันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเนี่ยแล้วก็สั่งที่นี่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็ช่องลุงหนวดนะครับแล้วก็คุณแต้มนะครับพาพวกเรามาที่
ozone story เขายายเที่ยง
เขายายเที่ยงนะฮะอยู่ที่
อำเภอสีคิ้ว
ตอนนี้ก็เราขึ้นมาหาที่พักกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูว่าเราพักกันตรงไหนนะครับตอนนี้เป็นเวลาครับ ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วเดี๋ยวเราจะมี feel เขาเรียกถ่ายพระอาทิตย์ตกกันด้วยเนาะเดินไปอีกไกลไหมครับคุณแต้ม
ไม่ไกล แต่ขึ้นเนินหน่อย
ขึ้นเนินหน่อย <laughs> ที่พักเราเป็นยังไงฮะ
เป็นเต็นท์กระโจม
เป็นกระโจม
แบบนี้
คล้ายๆแบบนี้
แต่ว่าไม่ใช่หลังนี้นะ
อ่าแต่เราอยู่อีก
อยู่ข้างบน
เขาเรียกเราอยู่ชั้นที่หนึ่งสอง เราอยู่ชั้นที่สามนะครับตอนนี้กำลังเดินไป
โอ้ย ไม่ไหว ขึ้นเนิน
นะครับให้ดูสภาพการเดินขึ้นเนินนะครับแล้วก็ถือไม้กิมบอลนะครับกับกล้อง
ดูความชัน
เออ สู้ๆครับสู้ๆ อันนี้ก็เดี๋ยวลุงหนวดให้ดูบรรยากาศนะฮะ
เฮ้ย
ก็จะมีทั้ง feel กระโจมนะครับแล้วก็เต็นท์ก็สำหรับที่พักนะครับมีแบบโซนไหนมั่งเนี่ยคุณแต้มก็วันนี้จะพาเราไปดูนะครับว่าตรงไหนจุดกลางเต็นท์หรือตรงไหนมีเต็นท์กระโจมตรงไหนมั่งอะไรมั่งเนาะส่วนราคาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกกันไปด้วยเมื่อกี้ทาง อ่าพี่เจ้าของนะครับเขาบอกว่านะครับโซนที่ติดกับร้านอาหารเนี่ยเขาจะทำเป็นโซนหนังกลางแปลง
อ๋อ
อ่า ก็จะมีโต๊ะนั่งกินหมูกระทะ
ในอนาคตใช่ไหม
ก็เร็วๆนี้ครับคือว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าไฮด้วยนะครับลมพัดเย็นสบายมาก
อ่า อันนี้จะเป็นโซนลานกางเต็นท์โซนลานกางเต็นท์ที่แบบว่าเอาเต็นท์มากางเองได้ แล้วก็มีเต็นท์ของที่นี่ให้เช่า
อ๋อลักษณะเต็นท์ของที่นี่เช่าก็ประมาณ
ก็จะเป็นแบบประมาณนี้
อืมนี่นี่ดูไกลๆดูอันสีดำนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้ามาเช่าเต็นท์ที่นี่
หลังละเก้าร้อย
หลังละเก้าร้อยที่นอนมีไหมฮะ
ใช่ มีที่นอนมีเครื่องนอนให้
อ๋อแต่ถ้าเอาเต็นท์มาเองล่ะ
ค่าเข้าคนละสองร้อยห้าสิบบาท นี่ทั้งหมดเลยที่กางเต็นท์ได้ อันนี้เขาเก็บ กลับกันแล้ว
กว้างอยู่นะ โซนใกล้ๆโซนกลางเต็นท์นี่ก็จะเป็นข้างหลังเป็นโซนอะไรครับคุณแตม
อันนี้ต่อมาใกล้ๆกันเลยก็จะเป็นโซนเต็นท์กระโจมของที่นี่ของที่พัก อันนี้จะเป็นในส่วนของ
อืม
กระโจมพัดลม
พัดลมนะฮะ
พัดลมเนี่ยจะอยู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย
พันเจ็ดร้อย
ใช่
ไปโซนต่อไปนะครับ ก็มาดูโซนที่ลุงหนวดอยู่ฮะ เป็นกระโจมที่มี air condition
ใช่ อันนี้จะเป็นกระโจมแอร์
อืม
กระโจมแอร์จะอยู่ที่สองพันสองร้อย
สองสองร้อยนะครับ
เดี๋ยวดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
ครับไป
เนาะ ว้าว เข้ามาก็จะเจอที่นอนห้าฟุตนะ ใหญ่อยู่นะ
อืม
นุ่ม ก็จะมีผ้าเช็ดตัวมีอะไรให้ เสร็จปุ๊บ
หมอน
มาตรงนี้ก็จะเป็นน้ำดื่ม
ฉันชอบพรมมากเลย
สวย นี่ก็จะเป็นน้ำดื่มให้นะ
เนาะ
สองขวด
อ๋อ
มีโต๊ะตรงนี้ให้เล็กๆ
ไม่มีกระจกด้วย
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ
อ่า เพื่อนนี่นี่ออเดอร์เมนู
เอาไว้แต่งหน้า
นะมีเมนูให้สองแผ่น
โอเค
นะครับ ฝั่งขวาเป็นไง
ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็น air conditioner
Air Condition อือหืออันนี้ก็เป็นแอร์เขาเรียกว่าตั้งพื้นนะ
ใช่ ก็จะมีแอร์ โคมไฟ
ผมไฟให้ด้วย
ตอนนี้ก็จะมีปลั๊กให้
อืมสองรู
ประมาณนี้ ปลั๊กก็ที่นี่ก็มีให้เช่านะ ถ้าเราจะเอาเพิ่ม หรือเราจะเตรียมมาเองก็ได้
อืม
ใช่ เผื่อแบบนี้
นี่มีถังขยะด้วย
ใช่ ก็จะประมาณนี้ห้องก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆ พอดี
อืม ครับ
อบอุ่น
นอนได้กี่คน
อ่า มาตรฐานนอนได้สองคน แต่ว่าเสริมที่นอนได้หนึ่งคน
ก็เพิ่มต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่ฮะ
ห้าร้อยบาท
โอเค
ก็จะมีที่นอนเสริมให้ตรงนี้ มีชุดให้นะ
อ่า
มีชุดที่นอนให้
อืมอืมเดี๋ยวเราไปดูโซน
แต่
ต่อไป อ่ะ ตรงนี้นะครับก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากนะครับ แต่นี่สวยมาก ฉันชอบแบบโคมไฟ chandelier
ตอนกลางคืนเวลาเขาเปิดจะสวยมาก
ใช่ไหมเนาะ
ใช่เขามันจะเป็นแบบสีส้มๆ เป็นทางเลย
อืม ตอนนี้เราก็จะพาไปดูนะครับ ห้องเขาเรียกว่าเป็นห้อง private ส่วนตัวนะ
จะเป็นเต็นท์กระโจมที่มีอ่างจากุชิ มีอยู่แค่สองหลัง
มีแค่สองหลัง
ใช่ ไป
อ่ะ ตอนนี้ก็เรามาถึงห้องเขาเรียกว่าเป็นชั้นสูงที่สุดนะครับ
เป็นเต็นท์กระโจมที่มีอ่าง อ่างแช่
อ่าง อ่าง
จากุชิ
จากุซี่ โอ
ใช่
้
จะมีแค่สองห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึง
อ่ะไป
ว่าเป็นยังไง
ห้องกระโจมชั้นสูงที่สุด
ขอรองเท้า
ของเรานะ มีอะไร
โอ้ เข้ามา ห้องไหนก็จะคล้ายๆกันนะ ก็จะมี
อืม
ที่นอน ห้าฟุต
ที่นอนห้าฟุตเหมือนเดิม
ก็มีชุดอะไรให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บก็
อ๋อ
ห้องนี้จะมีที่ แขวนเสื้อผ้าให้ด้วยนะ
เออ อ่า
อ่า ห้องอื่นไม่มี
เออไม่มี
แล้วก็จะมีน้ำดื่มให้
น้ำดื่มนะฮะ
ใช่ ก็มีแอร์
เฮ้ย
มีแอร์ให้
นี่ชอบตรงนี้นะฮะ
ใช่ อันนี้มีเพิ่มเข้ามาก็คือ เป็นโซฟา
โซฟาปิกนิก
ปิกนิกเล็กๆโอเคเลยนะ
เออ ใช่
เนี่ย เอาไว้แบบ
ฉันว่านะมาพักนะอยู่สักสองคืน
นี่
เนาะ
อันนี้มีโซฟาให้หนึ่งตัวไว้มานั่งเล่น
เออเย็นๆก็นั่งแบบดูซีรีส์นะครับ Netflix
แล้วก็ อุ๊ย ตรงนี้เหมือนจะ มีกล่องอะไรให้ก็ไม่รู้ น่ารักอะ
อืมอืม เป็นกล่องแล้ว
กล่องเก็บของมั้ง
อ๋อ
ใส่เนี่ย เป็นตะกร้า ไม่ใช่กล่อง ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำเราไปดูห้องน้ำแล้วก็อ่าง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ อืม
ไป
ไปครับไปดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำกัน private มากๆนะเพื่อนๆนี่ มาแบบสไตล์ มี hot shower เลยนะ <laughs> โอเคนี่ก็โอเคครับเป็นเขาเรียกเนาะใครที่ชอบบรรยากาศแบบ private private เนี่ยเลือกข้างบนเนี่ยสบายเลยเดี๋ยวไปดู อ่าง จากุซี่ นี่ เขาเรียกว่า Open Air <laughs> รับธรรมชาติเต็มๆนั่นเพื่อนนะนี่คืออ่างจากุซี่นะครับ ก็ บรรยากาศนะมีร่มให้นะครับสามารถนะครับช่วงบ่ายๆเนี่ยใครมาพัก อาบน้ำนะครับนั่งจิบไวน์เบาๆเพื่อนๆนะฟินน่าจะฟินมากๆอ่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็ อ่ะคือ area เนี่ยราคาเท่าไหร่ บอกเขาสิ
ห้องนี้จะอยู่ที่สองพันห้า
สองพันห้าที่เราอยู่เท่าไหร่นะฮะ
สองพันสองเป็นห้องแอร์
เพิ่มเพิ่มอีกสามร้อยเรามีแบบห้องน้ำส่วนตัว
ใช่ แล้วก็มีอ่างให้แช่อันนี้ถ้าใครชอบนะ
อ่างให้แช่ด้วย
ก็เอาตรงนี้
เออ
แล้ว แล้วแต่
แต่ว่าด้านหลังก็จะติดเขาเรียกติดเขาเลย
ก็จะติดเขาใช่
เนาะไม่ใช่
ไป
ไม่ใช่ติดเธอติดเขา
ไป โซนนี้ก็จะเป็นของของเขาทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู โซนสุดท้าย
ครับ
บ้านเป็นหลังที่เพิ่งสร้างใหม่
บ้านเป็นหลัง อ่ะแล้วไปดูความพิเศษของบ้านเป็นหลังเนี่ย ว่าจะโดดเด่นขนาดไหนนะครับไปดู
ไป
โอเคครับตอนนี้ก็เราเดินทางมาถึงนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นแนวบ้านนะสไตล์บ้าน
บ้านเป็นหลัง
บ้านเป็นหลัง
อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนตัวขึ้นมาหน่อย
อืม
แล้วก็แบบเรียบหรู
มีทั้งหมดกี่หลัง
มีทั้งหมดสามหลัง
สามสามหลังเนาะไป
ไป
เข้าไปดูข้างในกัน อันนี้คือหลังแรกเลยนะ
นี่ทางเข้าเดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อน ว้าว
นะครับ
นี่เราเข้ามาก็จะประมาณนี้
อืม
อันนี้คือเป็นห้องหนึ่งเตียงจะพักได้สองคน ราคา สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อยบาท
ใช่ ส่วนจะมีแบบสองเตียง
อืม
พักได้สี่คน คือราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
อืม
สี่คนก็หารกัน จะมีสองเตียงเลยนะ เป็นเตียงแบบใหญ่เลยนะ ไม่ใช่ที่นอนเสริมนะ โอเค
อ๋อ
อุ้ยตรงนี้ฉันชอบมาก
เธอเปิดเปิดดูให้หน่อยครับอันนี้เป็นวิวนะครับด้านนอก
นี่ ประมาณนี้
อ๋อก็จะเห็น เห็นทิวทัศน์นะครับบรรยากาศของนะฮะ เต็นท์กระโจมห้องนี้มีอะไรเพิ่มไหมฮะ
ห้องนี้เขาจะมีขนมให้ด้วย เนี่ย
อ๋อ
มาอย่างนี้เลย
เป็นเซตขนม
เป็นเซต
โอเค เรียกว่าของกินเล่นของกินเล่น
ปึ๊บปะ ของกินเล่น
ฉันชอบอย่างนึงชอบพรม
ชอบพรมทุกห้องเลย
เออเนี่ยที่บ้านอยากจะเอาแบบนี้แหละ
นี่ ฉันชอบอันนี้
เธอเข้าใจไหมที่ที่ว่าฉันฉันอยากจะได้อะฉันจะเอาพรมแบบนี้แหละ
อ๋อ ตอนนี้มีโซฟาให้นุ่มมากเลย
อ่า
ปึ๊บ อุ้ยเนี่ยเขามีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะ slipper เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำ
ไป
เปิดเข้ามา โอ้
ว้าว
โปร่งโล่งมากเลย ห้องน้ำกว้างมาก
ว้าว นี่
ห้องน้ำกว้างมาก อันนี้จะเป็นโซนของอ่าง แช่อ่าง แล้วก็ดูพระจันทร์
อือหือเขาเรียกว่า Open Air
<laughs> เออ
ก็ก็ไม่ไม่เชิง Open Air หรอกเขาเรียกว่ามีมี
มิดชิดนะ อันนี้มิดชิด
มีหลังคาโปร่งแสงให้อยู่
นี่ก็จะเป็นโซนอาบน้ำมีน้ำอุ่นให้
อ่า hot shower นะครับ กว้างกว้างมาก
แล้วก็ชักโครกอยู่ตรงนี้
โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่
อ่า
ห้องน้ำใหญ่นะ
คือกว้างอะเนาะ
กว้าง
อ่าตอนนี้เราหาเจอแล้วนะว่าออก
ว่าออกไประเบียงข้างนอกยังไง
ออก
เพราะว่าในห้องไม่มีมันไม่มีทางออก
<laughs> เออเออ
เรามาเจอทางออกแล้ว ก็คืออยู่ตรงนี้
อ่ะ นี่
รูดม่านไป
รูดม่านก่อน
นี่จะเป็นประตูนะคะ ทำดีมากเลย เสร็จปุ๊บเปิด โอ้ วิวดีมาก
อือหือ
เนี่ย
เออนะ
นี่นี่ก็จะเป็นระเบียง แล้วก็จะเดินอ้อมมาตรงนี้ได้ นี่ในห้องเราที่เราดูวิวเมื่อกี้
อืม อืม
ตรงนี้นะ ก็จะมีชุดโต๊ะ ให้เรานั่ง จิบกาแฟโน่นนี่นั่น แล้วก็เทควิวข้างหน้า
อืม จุดโต๊ะ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
ตรงไหนฮะแต้ม
นี่
เฮ้ย
เป็นตะข่ายให้นั่ง
เออว่ะ
แล้วก็กินข้าวได้จริงจัง คุณตุ๊กลงไปนั่งไหม
เออ เฮ้ยฉันกลัว
<laughs> แล้วฉันจะลงมานั่งให้ดู
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว test ให้ดูเลย
ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเจอข้างล่าง
เฮ้ย นี่นิสัย
<laughs>
อุ๊ยแต่ว่าตาข่ายเขาหนานะ
อ่า
เส้นใหญ่ด้วย
อืม
นี่ก็กินข้าวกินอะไรได้ตรงนี้นะ
เออว่ะ
เอาเบาะเอาหมอนมานอน แต่เราแค่
ซ้อนสองด้วย
เสียว <laughs> เราแค่เสียว เอาขึ้นด้วย เอาขึ้นด้วย
<laughs> เอาขึ้นมา
เบาๆ เออเฮ้ยขาสั่น
อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาถึงห้องที่สอง
ดูอีกห้องนึงเนาะ
ดูห้องหนึ่งไป
ถอดรองเท้าก่อน นี่ข้างหน้าก็มีตาข่ายนั่งเหมือนกันเลย อยู่นะอันนี้อยู่หน้าห้อง นี่ก็จะมี ชุดโต๊ะนั่งกินกาแฟ กินข้าว จิบเช้าๆแล้วก็มอง
อืม
ดูทิวทัศน์
เขาเรียกว่าได้ว่านะครับโซนบ้านสามสไตล์สามหลังสามสไตล์คล้ายๆกั่น
ใช คล้ายๆกันแตกต่างกันนิดหน่อย
ห้องนี้ก็
แต่คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันนะเพื่อน
ก็จะมีเบาะให้ แต่อันนี้ไม่มีโซฟานะ
อืม อืม
มี
แต่ว่าฉันว่าห้องนี้ใหญ่กว่า
ใช่กว้าง อันนี้เราไปดูห้องน้ำ แต่จะบอกห้องน้ำแอบเซ็กซี่นะ ตรงนี้เป็นกระจกนะจ๊ะ
<laughs>
ใครที่มาเป็นคู่มาฮันนีมูนนะ <laughs> เปิดกระจกไว้ดูกัน <laughs> นี่คุณคุณผู้หญิงแช่อ่างอยู่ใช่ไหม
เออ เปิดปั๊บ
แหมคุณผู้ชายอยู่โน่น
นู่นเลยห้องนอน
เอาไว้ส่องหากัน
อ่ะทุกคนก็พอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้ก็ลุงหนวดพาดูนะครับที่เที่ยวที่หนึ่งของเขายายเที่ยงนะครับชื่อว่า
Ozone Story
อ่าเพื่อนนะอย่าลืมนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันธรรมดาเนี่ยก็พาครอบครัวมาเที่ยวกันนะฮะมาพักผ่อนมาเสพบรรยากาศกับความสดชื่นของธรรมชาติเนาะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหนวดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานชิ้นต่อไปในอนาคตนะฮะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับในวัน
หยุด
วันจันทร์
<laughs>
<laughs> เนาะ
ในทุกๆวัน
ในทุกๆวันเดี๋ยวที่เที่ยวที่หน้าจะเป็นที่ไหนนะเดี๋ยวติดตามต่อไปนะเพื่อนนะโอเคนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปกันก่อนเนาะเดี๋ยวไปหาที่อื่นดูว่ามีร้านกาแฟกาแฟกินที่ไหนตอนนี้กินไปสองแก้วแล้ว
อืม
<laughs> เจอกันสวัสดี ไป อ้าว เดี๋ยวเลย
ออกเลยค่ะ อยากจะได้ฟิลวิ่งตามรถ
นั่งนั่งนั่งอ่าไม่รอเลยพี่ โอ้ ไปเจอกัน กระเป๋าก่อนพี่โอ้โหไม่รอผมเลย แหมเล่นมุก
แม่ก็เดิน
โอเคครับเจอกันครับ
มันเดินคล้องแขน
ไปแล้วตะกล้องกู
อ้าว
ก็หลังจากที่เรานะฮะไปปั่นจักรยานไปที่เรียบร้อยนะครับของอ่างเก็บน้ำตอนบนนะครับของเขายายเที่ยงนะครับหรือผายายเที่ยงนะก็หลายคนก็เรียกหลายชื่อเนาะทั้งหมดก็ไม่รู้จะเรียกชื่อไหนนะครับเอาเป็นว่านั่นแหละจุดปั่นจักรยานก็คือเขาก็จะมีกังหันลมก็ลุงหนวดทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นกลับมาอีกทีก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงก็ยังมีอาหารเช้าอยู่ คือพี่ก็บอกสั่งตอนไหนก็ได้ครับได้กินตอนนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเช็คเอาท์เดี๋ยวก็ สักพักนะฮะรอทางนางแบบของเรานะครับแต่งหน้าแต่งตาก่อนมา อาหารเช้าเด้อพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกัน อืม เป็นข้าวต้มทรงเครื่อง โอเคเจอกัน